ขออย่าให้เกิดเรื่องร้ายขึ้นเลย โหรฟองสนานจามอนจันทร์ เปิดชะตาดวงเมืองรัตนโกสินทร์ ตำนานเสาหลักเมือง น้ำพระราชหฤทัยในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ที่ถือกำเนิดจากพระราชพิธีพระนครฐาน หรือพิธีวางเสาหลักเมืองที่ลัคนาสถิตราศีเมษธาตุไฟ โดยการสร้างเมืองวางเสาหลักเมืองนี้ย่อมหนีไม่พ้นที่จะผูกพันเกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระผู้สถาปนาเมืองและราชวงศ์จักรี ตั้งแต่เมืองถือกำเนิดไปจนกว่าจะไม่มีเมือง หรือถ้าเปรียบเทียบกับคนคือเมืองตายไป เรื่องที่ทราบและเผยแพร่กันทั่วไปที่จะหยิบยกมาในวันนี้ถึงพระองค์ท่านคือทางเลือกสองทางของดวงเมืองที่ปรากฏเผยแพร่ในโลกออนไลน์ในหัวข้อเรื่องที่ชื่อตำนานเสาหลักเมือง โดยขอสรุปตัดตอนว่า เมื่อเริ่มสร้างเมืองรัตนโกสินทร์นั้นส่งให้คณะโหร ชี พราหมณ์ หาฤกษ์ที่วางเสาหลักเมือง ซึ่งฤกษ์นี้เมื่อหาได้และทำตามพระราชพิธีพระนครฐาน หรือวางเสาหลักเมืองแล้ว ถือเป็นวินาทีแรกที่เมืองจะอยู่ไปจนกว่าเมืองจะตาย หรือไม่มีเมืองรัตนโกสินทร์ในโลกนี้แล้ว ซึ่งทางโหรเรียกว่าดวงกำเนิดของเมือง การหาฤกษ์เกิดกำเนิดเมืองรัตนโกสินทร์ ตำนานเสาหลักเมืองบอกว่า คณะผู้หาฤกษ์ได้กราบบังคมแนวทางให้รอหนึ่งทรงเลือกสองทาง คือทางที่หนึ่ง เมืองจะมีทุกข์ สุขเป็นธรรมดา แต่จะออกแนวสงบสุข เพียงแต่จะมีบางช่วงที่เมืองจะตกเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติ ทางที่สอง เมืองจะวุ่นวาย ทะเลาะเบาะแว้งกัน อยู่ดีๆก็จะมีเรื่องร้าย แต่สุดท้ายจะรอด และเมืองจะไม่เป็นเมืองขึ้นต่างชาติ ล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งทรงเห็นว่าจะมีประโยชน์อะไรที่สยามจะตกเป็นเมืองขึ้นต่างชาติ จึงทรงเลือกแนวทางที่สอง คือทรงเลือกฤกษ์วางเสาหลักเมือง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลารุ่งเช้า และ เก้า บาท หรือ หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ลัคนาสถิตราศีเมษ ธาตุไฟ รัชกาลที่หนึ่งทรงเลือกแต่ต้องแลกด้วยความวุ่นวาย ชวนทะเลาะเบาะแว้งในภายใน แต่หากมีศัตรูก็ช่วยกันสู้แล้วกลับมาทะเลาะกันต่อ ซึ่งอธิบายง่ายๆคือ ดวงเมืองรัตนโกสินทร์ถูกออกแบบให้เป็นแบบกรรไกรคลายออก หลังจากบีบเข้าหากันแล้ว พูดง่ายๆว่าวาสนาของเมืองคือหากเกิดวิกฤตคราวใดจะคลี่คลายในที่สุด และมีโอกาสดีตามมา ดวงเมืองรัตนโกสินทร์นี้เมื่อมีภัยขนาดใหญ่ๆจากดาวร้ายเข้ามาปะทะพระผู้ให้สถาปนาเมืองจะให้กำเนิดดวงเมืองคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงต้องการให้พระราชสายโลหิตของพระองค์รับเคราะห์ไปก่อนเมือง จนเมื่อตั้งแต่มฤตยูจรศูนย์เจ้าของภัยอาเพศการปฏิวัติเหตุร้ายที่เกิดไม่คาดฝันการผลัดเปลี่ยนพลัดพรากเศร้าโศกรวมทั้งโรคระบาดขนาดใหญ่ที่เกิดแบบไม่คาดฝันเดินเข้าราศีเมษทับลัคนาและพระอาทิตย์ดวงเดิมดวงเมืองเป็นรอบที่สามตั้งแต่ตั้งเมืองรัตนโกสินทร์เป็นระหว่าง หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเฝ้าดูเหตุร้ายแรงใหญ่ๆจริงๆที่เกิดในเมืองจากดาวดวงนี้ผู้เขียนก็ตาสว่างโร่ด้วยสองเหตุปรากฏการณ์ในเมืองที่สำแดงให้เห็นคือ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นหนึ่งพระราชสายโลหิตของในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเสด็จสวรรคตเหมือนจะเตือนถึงเหตุร้ายแรงที่จะเกิด ต่อมาจากนั้นภายใต้อิทธิพลของดาวมฤตยูจรยังคงทับลัคนาและอาทิตย์ดวงเดิมในราศีเมษเคราะห์ใหญ่ก็เข้าสู่เมืองและประชาชนเดือดร้อนเจ็บไข้ได้ป่วยล้มตายพลัดพรากปิดเมืองทำมาหากินไม่ได้เพราะโรคระบาดขนาดใหญ่ของโลกคือโควิด สิบเก้า เริ่มเข้ามาครั้งแรกตั้งแต่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนบัดนี้เข้าสู่ช่วงใกล้จะจบบาดแผลจากโควิด สิบเก้า ผู้เขียนก็หาคำตอบทางโหรพบว่าพระราชสายโลหิตของรัชกาลที่หนึ่งรับเคราะห์ก่อนเมืองอย่างไรโดยอ่านจากดวงเมืองและการเดินหรือโคจรของดาวร้ายขนาดใหญ่คือมฤตยูเป็นตัวอย่าง เมื่อใดก็ตามหากมีเรื่องร้ายเกิดในเมืองโดยเฉพาะเหตุการณ์ใหญ่ๆที่กระทบชีวิตขวัญกำลังใจนั้นย่อมเดือดเนื้อร้อนใจอกสั่นขวัญแขวนไปทั้งเมืองเฉกเช่นการมาของโควิด สิบเก้า ถึงแม้พระองค์จะช่วยอะไรไม่ได้แล้วแต่น้ำพระราชฤทัยของล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งคงทรงต้องการให้พระราชสายโลหิตของพระองค์แบ่งเบารับไปก่อนบ้างในบางสถานการณ์ใหญ่ๆเพราะยังมีการเดินผิดปกติของดาวที่อาจจะเกิดกับลัคนาก่อนพระอาทิตย์ดวงเดิมได้ เฉกเช่นเมืองเสียในหลวงรัชกาลที่เก้าก่อนโควิด สิบเก้า อาละวาดและเร็วๆนี้ที่พระมฤตยูที่เดินจากราศีเมษไปพฤษภแล้วตั้งแต่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังเดินผิดปกติกลับมาราศีเมษระรานลัคนาและอาทิตย์ดวงเดิมดวงเมืองอีกรอบยิ่งเกิดเหตุชัดเจนสองเหตุการณ์คือ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา หรือพระองค์ภาของประสงค์นิกร ผู้จงรักภักดี ดึงในพระราชสายโลหิตของพระผู้สร้าง สถาปนาเมือง หมดพระสติที่ปากช่อง นครราชสีมา ขณะนี้ยังประทับอยู่โรงพยาบาลจุฬา ต่อมาวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เรือหลวงสุโขทัย จมกลางอ่าวไทย ห่างจากท่าเรือบางสะพาน ประจวบคีรีขันธ์ ยี่สิบ ไมล์ ในฐานะโหรสมัครเล่นที่เกิดหลังวางเสาหลักเมืองหลายร้อยปี ได้เห็นจะจะก็คราวนี้ถึงน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อภัยขนาดใหญ่ยักษ์มา และอยากบอกให้รู้กัน ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากโหรฟองสนานจามอนจันทร์มาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อคลิปดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ